สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Ease Cook และไปพบวัตถุดิบหลักของวันนี้กันเลยนะครับ หอยจอบนะครับปลาลุย อีกครั้งหอยจอบนะครับก็วันนี้ผมใช้หอยจอบของญี่ปุ่นนะครับผมได้ตัวนี้มาในราคาประมาณ600 บาทนะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะต่างจากหอยจอบของไทยขนาดไหน ที่นิยมกินกันจริงๆอ่ะส่วนใหญ่มันต้องเป็นเพศเมียนะครับลักษณะมันจะเป็นตัวที่อ้วนๆแบบนี้มันจะไม่ใช่ตัวยาวๆนะครับปริมาณเอ็นของหอยครับมันจะน้อยกว่าตัวเมียเนาะตัวเมียมันจะใหญ่กว่าสำหรับวิธีการแกะหอยจอบนะครับ หามีดยาวๆนะครับผมจะใช้มีดแล้วก็เจือลงไประหว่างฝามันนะครับเจือลงไปเลย ค่อยๆขูดนะครับไม่ต้องรีบ ใหญ่จริงๆนะ แล้วผมก็จะ ดึงส่วนที่ ผมจะไม่กินออกก่อนนะครับนี่ดึงอย่างนี้เลย ดูดิ ใหญ่อย่างนี้เลยอะ ฝ่ามือผมใหญ่มากเลยนะดู แล้วผมก็จะเอามาล้างในน้ำเกลือหน่อยนึงนะครับนี่ และอีกส่วนหนึ่งที่ผมจะไม่ทิ้งนะครับก็จะเป็นตรงส่วนตรงนี้ มันจะเป็นเนื้อเหมือน เอ็นของหอยเชลล์อะครับ ผมก็จะเอามีดตัดออกนะ อย่างนี้ นี่ เพราะมันเป็นเนื้อทั้งนั้นเลยนะแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นตรงสี ขาวๆตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ็นมันเหมือนกันตรงนี้มันจะมีความเหนียวหนึบนะครับใครที่ชอบกินกับพวกแบบ เป็นกับแก้มอย่างเงี้ยผมแนะนำเลยนะอันนี้อร่อย นี่ ส่วนที่เหลือตรงนี้ผมไม่เอานะครับทิ้งไปผมจะมาหั่นสักนิดนึง ให้มันเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ เอาไปล้างในน้ำเกลือสักหน่อย เพื่อทำความสะอาดมันนะ สำหรับหอยจอบซาซิมินะผมจะค่อยๆสไลด์นะครับเป็นแผ่นไม่ต้องหนามากนะครับ แผ่นประมาณนี้ แล้วผมก็จะมาเบิร์นไฟทำซาชิมินะครับ เป็นอาบุริ ประมาณนี้ แล้วผมก็จะเอาเจ้าหอยที่เหลือมาผัดเนยนะครับ ใส่เนยลงไปตามชอบ ผมจะใส่ไปประมาณก้อนหนึ่ง โชยุ ประมาณ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ผัดเลย แล้วก็เทลงจานเลย มะนาวหน่อยนึง เสร็จ วันนี้ผมทำเป็นแบบอาบุริกับผัดเนยโชยุนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจาก อาบุริก่อนเลยดู ชิ้นหนาๆ เต่งๆ จิ้มโชยุหน่อย หวาน เนื้อหนึบ เนื้อหนึบเลยอะ หวานมาก มาเดี๋ยวมาลองผัดเนยโชยุดีกว่า นี่ ผมว่าน่าจะอร่อยน่าดู ผมเคยลองเอาหอยหลายอย่างมาย่างเนยโชยุแล้วนะ ไม่มีหอยอะไรที่สู้หอยเชลล์ญี่ปุ่นย่างเนยโชยุได้นะ แต่ว่าไอ้เจ้าหอยจอบตัวเนี้ย หรือไอ้ tairagai อ่ะ ไม่มีความต่างเลย อร่อยเหมือน หอยเชลล์เลยอ่ะ ส่วนตรงเนื้อมันหนึบกว่าด้วยซ้ำ แล้วก็มีความหวาน เดี๋ยวผมจะลอง ปีกหอยดูนะ ฟังเสียงหน่อย กรอบกรอบเลย นี่แล้วก็ไอ้ตัวขาวๆที่ผมบอกนะครับอย่าทิ้งนะพวกตรงเนี้ยเสียดาย อร่อย600 บาท ผมรู้สึกโอเคนะรู้สึกดีเลยเพราะเนื้อมันเยอะมาก แล้วก็ทำได้หลากหลายเมนู ครั้งหน้าผมว่าผมจะลองทำเป็นแบบซาชิมิกับชาบูดูผมว่าน่าจะอร่อย โอเคแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย